วุฒิผู้มีอายุมากกว่าเรา ผู้ใหญ่โดยคุณวุฒิถึงหากว่าอายุน้อยกว่าเรามีความรู้ดี มีคุณสมบัติดี ผู้ใหญ่โดยชาติวุฒิได้แก่ผู้ใหญ่มีชาติสกุลสูง จะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่มีสกุลวงศ์ลงความหมายอยู่ในธรรมะได้แก่คุณธรรม บางคนที่มีคุณธรรมถึงจะอายุน้อยก็ไม่สำคัญสำคัญว่ามีความจริงใจกับจริงจังหรือไม่มีจิตเป็นกุศลประการใดบางคนหัวงอกแก่แล้วแต่แย่เหลือเกินอยู่นานไม่ได้นานรู้นานศึกษาไม่อยู่นานด้วยคุณธรรมดังที่กล่าวแล้วก็ไร้ความหมายขาดค่าของพรสี่ประการพรสี่ประการจะลึกซึ้งสำหรับบุคคลนั้นต้องมีพรอย่างนี้ผู้ให้ก็ต้องมีดีให้เขาผู้รับก็ต้องทำพรที่รับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์รับแล้วเอาไปทิ้งเหมือนยกตัวอย่างให้ญาติพี่น้องทั้งหลายฟังว่าเขายกของทรัพย์สมบัติพ่อแม่ยกให้เราเอาถ้วยแกงให้แล้วหนึ่งลูกกลับเอาไปทิ้งก็ได้พ่อก็ให้แม่ก็ให้พ่อแม่ทั้งสองรวมกันให้มือสองเท้าสองสมองหนึ่งแก่ลูกแล้วแถมให้สมบัติในวัตถุลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยแม่ไม่มีอะไรจะให้ดูต่างหน้าแม่ไม่ช้าแม่ก็จะตายเอาถ้วยน้ำพริกไปลูกนะลูกนะลูกก็เอาไปทิ้งแต่แล้วเอาไปขายแจกกันหมดทรัพย์สมบัติก็ทลายไปไม่ได้เก็บหอมรอมริบไว้แต่ประการใดนี่หรือมิ่งขวัญมงคลชัยเรียกว่าสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่หายากไม่ค่อยจะมีแต่กินเหล้าเมาสุราร้องเรเลกันทำนองนี้อยู่ตามร้านกาแฟตามร้านเหล้านั่นแหละออกแขกไม่ดีเริ่มต้นตุปีแล้วรับรองเล่นไม่ดีตลอดรายการ รับรองแน่นอนถ้าคนออกแขกดีนะดีนะรับรองบทบาทดีตลอดโครงการและโปรเจกต์ของชีวิตของเขาเขาจะเดินทางไปสู่ความสุขความเจริญเหมือนออกแขกบอกเรื่องดีมันต้องเล่นดีออกบอกแขกออกเรื่องไม่ดีบอกเรื่องไม่ดีโปรเจกต์ไม่ดีแล้วโครงการใช้ไม่ได้นโยบายพื้นฐานไม่ดีออกรูปแบบใช้ไม่ได้รูปแบบไปเต้นล็อกกันในร้านกาแฟร้านเหล้า แล้วก็รูปแบบนั้นมันก็ออกไปแสดงออกให้เรามีกฎแห่งกรรมจากบุญญกรรมจากการกระทำของบาปกรรมเริ่มต้นปีออกแขกไม่ดีไหนเลยลิเกละครชีวิตจะเล่นดีได้ มันจะเล่นไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาออกแขกบอกเรื่องราวในวันนี้คือทอดผ้าป่าข้าวสาร เพื่อต่ออายุทำไมคนถึงจะมีอายุยืนทุกคนนี่อยากได้รับพรพรแปลว่าอะไรแปลว่าความประเสริฐ ล้ำเลิศทุกประการทุกคนอยากได้ของประเสริฐอยากได้เพชรนิลจินดาในภายนอกแต่ภายในใจแต่อย่างอื่นจะไม่อยากได้เลยเอาทุกข์มาให้จะเอาไหมเอาของที่ไม่ดีมาให้จะเอาไหมจะไม่มีใครอยากได้ทุกคนอยากได้ของดีอยากมีปัญญาอยากมีหลักฐานมีงานทำอยากมีคู่ครองไปทองแผ่นเดียวกันอยากจะมีแต่ความสุขความ